สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันต่อในเรื่องของสัดส่วนนะคะหรือว่า proportion นะคะมันก็จะเป็นเรื่องที่ต่อจากอัตราส่วนแล้วก็อัตราส่วนที่เท่ากันนะคะที่เราได้เรียนกันมาแล้ว นะคะยังจำได้ไหมเอ่ย จำได้นะคะเราต้องจำได้ อ่าทีนี้สัดส่วนเนี่ยคืออะไร มีใครรู้บ้างคะมีใครเคยได้ยินไหมคะ จากที่ไหนบ้าง อืมลองนึกสิคะ อาจจะมีคน ชอบดูประกวดนางงามใช่ไหมคะแล้วพิธีกรเขาก็จะบอกว่าสัดส่วนสามสิบสี่ ยี่สิบสี่ สามสิบห้าอ่ะประมาณนี้นะคะหรือว่าจะเป็น สัดส่วนของการปรุงอาหาร ใช่ไหม อ่ะแล้วแบบนี้สัดส่วนมันคืออะไรคะ ก่อนที่เราจะไปรู้ว่าสัดส่วนคืออะไรนะคะเดี๋ยวเรามาดูนี่ก่อนวันนี้ครูจะมาขายนมข้น นะคะครูมีนมข้นอยู่หนึ่งหลอดนะคะเมื่อเช้าเลยครูไปซื้อมาในราคายี่สิบห้าบาท นะคะครูซื้อหนึ่งหลอดในราคายี่สิบห้าบาทถ้าครูซื้อสองหลอด ครูต้องจ่ายเงินเท่าไหร่คะ ห้าสิบบาทแล้วถ้าครูซื้อสี่หลอด ครูต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ หนึ่งร้อยบาท โอเค แบบนี้ค่ะก็คือถ้า มันก็เป็นอัตราส่วนที่เท่ากันถูกไหม หนึ่งหลอดก็จ่ายยี่สิบห้าบาทสี่หลอดก็จ่ายหนึ่งร้อยบาทแต่มูลค่าของ นมข้นหลอดนี้มันก็ยังเท่าเดิมถูกไหมคะก็คือหลอดละยี่สิบห้าบาท แบบนี้ค่ะเขาเรียกว่า สัดส่วน นะคะ เราไปดูเลย ต่อไปอ่ะ ความหมาย ความหมายของสัดส่วนนะคะสัดส่วนคืออะไร เขาบอกว่า สัดส่วนนะคะก็คือประโยคที่แสดงการเข้ากันของอัตราส่วนสองอัตราส่วน นะคะ ซึ่ง สัดส่วนเนี่ยเราจะไปใช้ประโยชน์อะไรบ้างจะเอาไปใช้ในเรื่องอะไรบ้างนะคะประโยชน์ของสัดส่วนเนี่ยเขาจะเอามาหา ตัวไม่ทราบค่าค่ะ เขาบอกว่าเมื่อมีจำนวนที่ไม่ทราบค่าซึ่งแทนด้วยตัวแปรอยู่ในสัดส่วน เราสามารถหาจำนวนที่แทนตัวแปรดังกล่าวได้ โดยใช้วิธีการคูณไขว้และการแก้สมการนะคะ คูณไขว้กันเป็นไหมเอ่ย ยังจำได้ไหม จำได้เนาะ ตั้งแต่เรื่องของอัตราส่วนที่เท่ากัน เราก็ใช้การคูณไขว้นะคะ ส่วนการแก้สมการนี่พื้นฐานอยู่แหละนะคะ เรียนมาตั้งแต่ป หก ทีนี้เรามาดูตัวอย่างกันเลยดีกว่านะคะ ตัวอย่างในการหาตัวที่ไม่ทราบค่า ตัวอย่างแรก จงหาค่าของ A ในสัดส่วน A ต่อ ยี่สิบสี่ เท่ากับ สองต่อ สาม ใช้วิธีการไหนดีคะ เราชอบวิธีการไหนมากกว่ากัน แต่สำหรับครูนะ ครูชอบการคูณไขว้มากกว่า ฉะนั้นข้อนี้เดี๋ยวครูทำเป็นแบบคูณไขว้นะคะ คูณไขว้ยังไงนะ ก็ A คูณ สาม สามคูณ A ยี่สิบสี่คูณ สอง นะคะ ก็จาก A ต่อ ยี่สิบสี่ เท่ากับ สองต่อ สาม ก็จะได้ว่า A คูณ สาม เท่ากับ ยี่สิบสี่ คูณ สอง จากนั้นหาค่าของ A ทำยังไงคะ ก็ A ก็จะเท่ากับ ยี่สิบสี่ คูณ สอง หารด้วย สาม อะไรตัดได้ก็ตัดนะคะ สาม อะไรได้ ยี่สิบสี่ สาม แปด ยี่สิบสี่ แปด คูณ สอง เป็น สิบหก ค่ะ ข้อนี้ A ก็คือ สิบหก นะคะ ทันไหมคะ ลองคิดตามไปด้วยนะคะ ดูตามไปด้วยเลยนะคะ ต่อไปตัวอย่างที่สอง จงหาค่าของ B ในสัดส่วน สองต่อ สาม เท่ากับ ห้า ต่อ B เหมือนเดิมเลยค่ะ จาก สองต่อ สาม เท่ากับ ห้า ต่อ B ครูก็จะใช้วิธีการคูณไขว้เหมือนเดิมนะคะ ก็จะได้เป็น สอง คูณ B เท่ากับ สาม คูณ ห้า B ของเราก็จะเท่ากับ สาม คูณ ห้า หารด้วย สอง นะคะ ก็คือ เจ็ดจุดห้า นั่นเองนะคะ คิดด้วยความรวดเร็วเลยค่ะเรา สัดส่วนก็จะประมาณนี้นะคะ โดยเบื้องต้น อ่ะ ทีนี้ต่อไปเขาบอกว่าให้นักเรียนพิจารณาตารางทั้งสองฝั่ง ก็คือฝั่งที่เป็นสีส้มและฝั่งที่เป็นสีเขียวค่ะ มาดูฝั่งสีส้มก่อนนะคะ เขาบอกว่าตารางแสดงความสัมพันธ์ระหว่างจำนวนส้มโอเป็นผลและราคาเป็นบาทค่ะ มาดูในตารางกันเลยนะคะ จำนวนส้มโอหนึ่งผลเนี่ยราคา สามสิบ บาท ส้มโอสองผลก็ หกสิบ บาท สามผลก็ เก้าสิบ บาท สี่ผล หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ห้าผล หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท และหกผล หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท หนูจะสังเกตเห็นนะคะว่าปริมาณ มันสัมพันธ์กันนะคะ ก็คือถ้าส้มโอหนึ่งผลเนี่ยราคา สามสิบ บาท พอจำนวนส้มโอเพิ่มขึ้นไปเป็น สอง ผล ราคาก็จะเพิ่มขึ้นเป็น หกสิบ บาทนะคะ พอจำนวนส้มโอเพิ่มขึ้นเป็น สาม ผล ราคาก็จะเพิ่มไปเป็น เก้าสิบ บาท นะคะ ปริมาณคือมันไปในทิศทางเดียวกัน ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ เขาจะเรียกว่าสัดส่วนตรง นะคะ สัดส่วนตรง ส่วนอีกฝั่งหนึ่งอ่ะย้ายมาฝั่งสีเขียวบ้างค่ะ ตารางแสดงความสัมพันธ์ระหว่างจำนวนคนที่ตักน้ำใส่ถัง โดยแต่ละคนนะคะ มีความสามารถในการตักน้ำครั้งละเท่าๆกันนะคะ กับเวลาที่ใช้ คนหนึ่งคนจะใช้เวลา หกสิบ นาที แต่ถ้าเราเรียกเพื่อนมา สองคนก็จะใช้เวลาอยู่ที่ สามสิบ นาทีนะคะ พอเพิ่มเรียกเพื่อนเพิ่มอีกมาเป็น สาม คนก็จะใช้เวลาแค่ ยี่สิบ นาที มันก็ทำไมคะ เวลาก็ลดลงเรื่อยๆ ใช่ไหมคะ ตัวเลขมันไปในทางกลับกันค่ะ ก็คือถ้าคนน้อยจะใช้เวลามาก ถ้าคนมากเราก็จะใช้เวลาน้อยลงนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้เขาจะเรียกว่าสัดส่วนผกผัน นะคะ อันนี้เราทำความรู้จักไว้เบื้องต้นก่อน สัดส่วนตรงและสัดส่วนผกผัน นะคะ เดี๋ยวในคลิปหน้าเรามาดูกันในสองส่วนนี้ นะคะ แต่วันนี้ค่ะ วันนี้เราจะมาดูตัวอย่างของ โจทย์นะคะ ที่นำความรู้เรื่องของสัดส่วนมาใช้ นะคะ ก่อนที่เราจะไปดูโจทย์กัน ให้นักเรียนนะคะ ดาวน์โหลดใบงานก่อนนะคะ สแกน คิว อาร์ Code ได้เลย นะคะ โหลดหรือยังเอ่ย ถ้าโหลดมาแล้วนะคะ เราหนูจะเห็นใบงาน จะมีใบงานอยู่ สองใบงาน นะคะ อันแรก เดี๋ยวเรามาดูใบงานแรกกันก่อน ใบงานแรกนะคะ จะเกี่ยวกับการขายหนังสือพิมพ์ ค่ะ เขาบอกว่าอะไรนี่ เขาบอกว่าในประเทศเชตแลนด์นะคะ มีหนังสือพิมพ์สองฉบับที่กำลังรับสมัครผู้ขาย ป้ายประกาศข้างล่างแสดงให้เห็นว่าพวกเขาจ่ายเงินให้กับผู้ขายอย่างไร เชดแลนด์สตาร์ ต้องการเงินเพิ่มพิเศษหรือไม่ มาขายหนังสือพิมพ์กับเราสิ คุณจะได้รับค่าตอบแทน ศูนย์จุดสองศูนย์ เฉดต่อสัปดาห์ ต่อฉบับนะคะ พูดผิด สำหรับหนังสือพิมพ์ สองร้อยสี่สิบ ฉบับแรกที่ขายได้ใน หนึ่ง สัปดาห์ และบวกเพิ่มอีก ศูนย์จุดสี่ศูนย์ เฉด สำหรับแต่ละฉบับที่คุณขายได้เพิ่มขึ้น อ่า อีกฝั่งหนึ่งนะคะ บอกว่า เชดแลนด์เดลี่ งานรายได้ดี ที่ใช้เวลานิดเดียว ขายหนังสือพิมพ์ เชดแลนด์เดลี่ จะได้เงิน หกสิบ เฉดต่อสัปดาห์ และบวกเพิ่มอีก ศูนย์จุดศูนย์ห้า เฉดต่อหนังสือพิมพ์ หนึ่ง ฉบับที่คุณขายได้ ความหมายของมันคืออะไรคะ อ่านแล้ว เราเข้าใจว่ายังไงบ้าง นะมาดูที่อันแรกเลยนะคะ ศูนย์ เชดแลนด์สตาร์ ศูนย์จุดสองศูนย์ เฉดต่อฉบับ ก็หมายถึงว่าถ้าเราขายหนังสือพิมพ์ได้หนึ่งฉบับนะคะ จะได้เงิน ศูนย์จุดสองศูนย์ เฉดนั่นเอง ส่วน เชดแลนด์เดลี่ หกสิบ เฉดต่อสัปดาห์ ก็หมายความว่าในหนึ่งสัปดาห์เนี่ย หนูจะได้รับเงิน หกสิบ เฉดนะคะ และ ก็จะมีเงื่อนไขตามมาอีก เราไปดู คำถามกันเลยดีกว่านะคะ คำถามแรก โดยเฉลี่ยทุกๆสัปดาห์ สุรัตน์ขายหนังสือพิมพ์ เชดแลนด์สตาร์ ได้ สามร้อยห้าสิบ ฉบับ เขามีรายได้โดยเฉลี่ยสัปดาห์ละกี่เฉด นะคะ พอเราอ่านโจทย์แล้วเนี่ย เราก็ต้องดูก่อนว่า โจทย์เขาให้อะไรมาบ้างนะคะ แล้วก็โจทย์เขาถามหาอะไร นะคะ ข้อนี้จากโจทย์เรารู้อะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะคะ รู้ว่าสุรัตน์ขายหนังสือพิมพ์ได้กี่ฉบับคะ สามร้อยห้าสิบ ฉบับนะคะ รู้อะไรอีก นี่ตัวสีฟ้านะคะ ศูนย์จุดสองศูนย์ เฉดต่อฉบับสำหรับหนังสือพิมพ์ สองร้อยสี่สิบ ฉบับแรกที่ขายได้ใน หนึ่ง สัปดาห์ แปลว่า ไม่ว่าเขาจะขายได้เท่าไหร่นะคะ ถ้าเขาขายได้ถึง สองร้อยสี่สิบ ฉบับเนี่ย ก็จะคิดในราคา ศูนย์จุดสองศูนย์ เฉด นะคะ และ ตัวสีส้มค่ะ ถ้าเขาขายได้มากกว่า สองร้อยสี่สิบ ฉบับเนี่ย เขาก็จะได้เงินพิเศษนะคะ ก็คือจะขายได้ฉบับละ ศูนย์จุดสี่ศูนย์ เฉดค่ะ ทีนี้เราก็มาดูกันเลยนะคะ สองร้อยสี่สิบ ฉบับแรกเนี่ย เขาได้ฉบับละ ศูนย์จุดสองศูนย์ เฉด ใช่ไหมคะ มันก็จะเป็นเงิน สองร้อยสี่สิบ คูณ ศูนย์จุดสองศูนย์ ก็เป็น สี่สิบแปด เฉดนะคะ ไม่เอ่ย เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะคะ ทุ่งทุ่งอ่า หนูคิดตามคิดไปก่อนนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ คิดเลขรอไปก่อนนะคะ โอเค บังไหมคะ ไม่บังแล้วเนาะ มาต่อกันเลยนะคะ ทีนี้ อีกที่เหลืออีกกี่ฉบับคะ เขาขายได้ทั้งหมด สามร้อยห้าสิบ ฉบับ ใช่ไหม แล้ว สองร้อยสี่สิบ สี่สิบ ฉบับแรก ก็จะคิดในอีกเรทราคาหนึ่ง แล้วที่เหลืออีก หนึ่งร้อยสิบ ฉบับก็จะคิดในเรท ศูนย์จุดสี่ศูนย์ เฉดนะคะ ก็จะเป็นเงิน หนึ่งร้อยสิบ คูณ ศูนย์จุดสี่ศูนย์ ก็จะเป็น สี่สิบสี่ เฉดนะคะ ฉะนั้นได้หรือยังคะ ได้คำตอบหรือยัง สุรัตน์ก็จะได้เงินทั้งหมด สี่สิบแปด บวก สี่สิบสี่ ก็เป็น เก้าสิบสอง เฉดนะคะ เราก็จะได้คำตอบออกมา ต่อไปคำถามที่สองถามว่ากฤษณาขายหนังสือพิมพ์ เชดแลนด์เดลี่ ในหนึ่งสัปดาห์ เธอมีรายได้ เจ็ดสิบสี่ เฉด ในสัปดาห์นั้น กฤษณาขายหนังสือพิมพ์ได้กี่ฉบับ มาดูเงื่อนไขของ เชดแลนด์เดลี่ กันก่อนนะคะ เชดแลนด์เดลี่ เขาบอกว่าจะให้ หกสิบ เฉดต่อสัปดาห์ นี่เขาบอกไว้ตรงนี้ ให้เงิน หกสิบ เฉดต่อสัปดาห์ และบวกเพิ่มอีก ศูนย์จุดศูนย์ห้า เฉดต่อหนังสือพิมพ์ หนึ่ง ฉบับที่คุณขายได้ แปลว่าคุณจะขายได้เท่าไหร่ก็ไม่รู้ แต่อย่างน้อยๆ ในหนึ่งสัปดาห์คุณจะได้เงิน หกสิบ เฉดนะคะ จากโจทย์เรารู้อะไรบ้าง อันแรกเลย รู้ว่ากฤษณาเนี่ยมีรายได้ เจ็ดสิบสี่ เฉดนะคะ ในสัปดาห์นี้ รู้อะไรอีกคะ ที่แน่ๆเนี่ยกฤษณาเขาได้เงินแล้วแน่นอนเลย เท่าไหร่คะ หกสิบ เฉด ฉะนั้น ที่เขาได้จากการขายหนังสือพิมพ์ของเขาเนี่ย มันก็จะเป็นเท่าไหร่คะ เจ็ดสิบสี่ลบหกสิบก็เหลือ สิบสี่ เฉด ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูตรง สิบสี่ เฉดนี่แหละค่ะ เราจะมาดูกันว่าเขาขายได้กี่ฉบับกันนะ หลังจากที่เรารู้แล้วนะคะว่าเขาอะ โจทย์อะให้อะไรมาบ้าง ทีเนี้ยเราก็จะเอาตรงนั้นน่ะมาเขียนเป็นสัดส่วนก่อนนะคะ เพื่อความง่ายต่อการเอาไปหาคำตอบนะคะ ก็คือจะได้ว่า เขาได้เงิน ศูนย์จุดศูนย์ห้า เฉดต่อหนังสือพิมพ์ หนึ่ง ฉบับ ถ้าเขาได้เงิน สิบสี่ เฉด เขาขายหนังสือพิมพ์ได้กี่ฉบับ ถ้าเราเขียนออกมาเป็นสัดส่วนจะได้ว่ายังไงคะ นึกตาม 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 อ่า ก็จะเขียนได้ว่า ศูนย์จุดศูนย์ห้า ต่อ หนึ่ง เท่ากับ สิบสี่ ต่อ B นะคะ ทำยังไงต่อคะทีนี้ ง่ายหรือยัง นึกภาพออกหรือยัง ก็คูณไขว้เหมือนเดิมนะคะ ศูนย์จุดศูนย์ห้า คูณ B เท่ากับ สิบสี่ คูณ หนึ่ง ฉะนั้น B ของเราก็จะเป็น สิบสี่ หารด้วย ศูนย์จุดศูนย์ห้า คิดด้วยความรวดเร็ว ตึ๊ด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  B ของเราก็คือ สองร้อยแปดสิบ นะคะ ฉะนั้นกฤษณาเขาจะขายหนังสือพิมพ์ได้ สองร้อยแปดสิบ ฉบับ นะคะ เป็นไงคะ คำถาม สอง คำถามนี้นะคะ ก็คือ ตัวอย่างของข้อสอบ PISA นะคะ ข้อสอบ PISA ที่ ใช้ประเมินจริงๆเลยนะคะ ซึ่งพอหนูอยู่มสามเนี่ย ช่วงอายุ สิบห้า ไม่แน่เขตเราอาจจะโดนสุ่ม นะคะ เราก็ต้องเตรียมตัวไว้ตั้งแต่ตอนนี้เลยเนาะ ทีนี้มาดูใบงานต่อไปของเรานะคะ จักรยาน จักรยานคืออะไร ไม่รู้เหมือนกันนะคะ หนูจะรู้หนูต้องโหลดใบงานนะคะ โหลดใบงานจากไหน คิว อาร์ Code เลยนะคะ ใครที่ยังไม่ได้โหลดเข้าไปโหลดใบงานเลยนะคะ ใบงานที่สอง จักรยาน นะคะ ก็จะคล้ายๆกับ ใบงานที่ผ่านมานะคะ ก็จะเป็นโจทย์เกี่ยวกับ การแก้ปัญหาสัดส่วน นะคะ เดี๋ยวครูจะให้หนูเนี่ยลองทำใบงานดูนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปเฉลยพร้อมกันนะคะ ในห้องเรียน นะคะ ลองฝึกทำเองนะคะ เราจะได้รู้ว่าเราเนี่ยเข้าใจหรือไม่เข้าใจ ทำได้หรือทำไม่ได้นะคะ ถ้าทำไม่ได้ก็มาปรึกษาครูผู้สอนนะคะ หรือว่าหาดูตามอินเทอร์เน็ต YouTube นะคะ เดี๋ยวนี้ YouTube มีเยอะมากเลยนะคะ งั้นวันนี้ครูขอจบคลิปไว้เท่านี้ละกันนะคะ ไว้เจอกันในเรื่องถัดไปนะคะ อย่าลืมทำใบงานกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย